เมื่อไหร่บอลไทยจะไปบอลโลก เรื่องนี้มันมีปัจจัยรายละเอียดมากมายเหลือเกินนะครับ และหลายคนอาจจะจับทางไม่ถูก ให้เราสังเกตที่ผลงานระดับทีมชาติดีกว่านะครับ เอาง่ายๆถ้าแบบอยู่ดีๆนะครับคัดบอลโลก เราไปเจอทีมในเอเชีย พวกอาหรับ อุซเบย์ อิรัก อิหร่าน ซาอุ นู่นนี่นั่นนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลี เรามั่นใจไหมว่าเราจะเอาชนะเขาได้ แล้วเรามั่นใจไหมว่าทุกครั้งที่เจอเขาในแต่ละครั้ง เราสามารถเอาชนะเขาได้ ทุกคนเชื่อไหมครับ มันจบด้วยคำว่า ขอให้ดีที่สุด ขอให้เสมอ ขอให้แบบชนะเฉือนๆ ขอให้รับเหนียวๆไว้ ขอให้โชคเข้าข้าง คือนอกไหมครับ แบบ ใช่เหรอ นี่เราจะไปบอลโลกเราต้อง พึ่งสิ่งเหล่านี้ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ทั้งที่ปัจจัยมันมีอยู่ ปัจจัยที่ทำให้เราไปบอลโลกมันมี ซึ่งผมรู้ด้วยมันคืออะไร เจาะให้ละเอียดเลยนะครับ คือ เรื่องของสมรรถภาพทางกาย ทักษะและจิตใจเราสู้ระดับเอเชียได้หรือเปล่า เก่งกว่าเหนือกว่าจริงเปล่า กลับตัวไวไหม วิ่งกลับตัว วิ่งแซงในระยะ 10 เมตร 20 เมตรไหม มีความฟิตในการวิ่งไปกลับ วิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งทั้งเกม ด้วยความเร็วขนาดนี้ ถึง 90 นาทีหรือเปล่า เจอคู่ต่อสู้ 1 คนกล้าเล้งหลบไหมล่ะ มีกี่คนที่กล้าเล้งหลบอะ นึกออกป่ะ หรืออีกฝ่ายไล่บีบ นู่นนี่นั่น โดนประกบแน่น นักบอลไทยเราอะ สามารถที่จะพลิกบอลหลบได้ไหม เอาตัวรอดได้ไหม พาบอลขึ้นหน้าได้ไหม ไม่ใช่คำว่าได้บอลแล้วส่งขึ้นหลังนึกออกไหม เราสามารถสร้างเหตุการณ์อย่างนี้ได้ว่าแบบกองหน้าหลุดเดียวล็อกหลบ กองหลังญี่ปุ่น 3-4 คนล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงอย่างแม่นยำอย่างเงี้ย หรือทีมชาติไทยต่อบอลเร็วมากเลยปังปังญี่ปุ่นไล่บอลไม่ทัน เอาไม่อยู่ ยิงเข้าไปเลยอย่างเงี้ย หรือว่าแบบเราโดนยิงนำก่อนแต่เราแบบครองเกมเหนือกว่าส่งบอลมานู่นนี่นั่นญี่ปุ่นไม่ได้บอลเลยอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถสร้างภาพแบบนั้น ได้หรือยังนะครับ ทุกวันนี้เราสงสัยกันไปหมดนะว่าแบบอันไหนคือแนวทางที่ชัดเจน โค้ชคนไหนคือโค้ชที่คนที่ใช่สำหรับเราอย่างเงี้ย เอาง่ายๆอ่ะ รวมหัวกันเลย เราจะสร้างเหตุการณ์พวกนี้ให้เกิดขึ้น ทำได้ไหม ครบ 90 นาทีไหม ทำได้ทั้งเกมทุกครั้งที่จะเจอเขาหรือเปล่า แค่นี้เราก็รู้เรื่องแล้วนะครับ เอาง่ายๆนักบอลไทยโดนประกบตัวตัว ชิงลูกกลางอากาศอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราชนะเขาได้ 100% ไหมล่ะ ถ้าชนะเขาไม่ได้ 100% เรียบร้อยนะครับ <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ นอกจากเรื่องรูปร่างเราแล้วเรื่องของแข็งแกร่งของเขา เขาถูกฝึกมาเขาแบบนอกป่ะ เขามีแผนอยู่แล้วอะว่าแบบเจออย่างนี้อย่างนี้เล่นอย่างนี้ เราก็ลองสังเกตที่ผ่านมาสิใครแบบเป็นแฟนบอลไทยนะครับ อาจจะมีประสบการณ์น้อยหรือมากกว่านั้นก็ได้ที่แบบได้ติดตามบอลไทย ลองสังเกตสิเราเสียประตูจากอะไรอะ จุดโทษฟรีคิก เขาเล่นเร็วเราเสียบอลเขาโต้กลับไวยิงโป้งโป้งโป้งอย่างเงี้ย นึกออกป่ะ เราได้มีแผนที่จะแก้เรื่องแบบนั้นที่เราจะเจอในอนาคตหรือเปล่า ผมได้แบบ จดบันทึกเรื่องราวของการที่จะสู้ระดับเอเชียได้นะครับ ผมบอกได้เลยถ้าไม่มี3ข้อนี้ การสู้ระดับเอเชียของเราจะแบบแทบไม่เห็นเลยนะครับคือ 1-1 เอาชนะได้ไหม ไม่ว่าตำแหน่งไหนนะครับกองกลางกองหน้าปีกอย่างเงี้ยเจอเขาหนึ่งคนอ่ะกล้าลุยกล้ากระชากลากผ่านไหมล่ะ นอกไหม สิ่งที่เราเห็นคือได้บอลออกข้างได้บอลคือหลังเจออีกฝ่ายนู่นนี่นั่นคือนอกป่ะ มันก็เลยไปไหนไม่ได้ไงมันก็เข้าทางเขาหมด พอส่งไปทีนึงเจอ 1-1 ก็ไม่กล้าผ่านอีกอ้าวส่งขึ้นหลังเจอ 1-1 ไม่กล้าผ่านอ้าวส่งขึ้นไปสาประตูผู้สูทำไงให้ผู้รักษาประตูเลี้ยงหลบเหรอใช่เหรอ นี่คืออย่างแรกนะครับ แล้วอย่างที่สองอ่ะ เราเล่น น้อยจังหวะแล้วสามารถพาบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษอีกฝ่ายได้ไหม ผมจดไว้เลย 5-10 จังหวะทำได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเล่นแบบไหนรู้แค่ว่า 5-10 จังหวะเท่านั้นนะครับ ก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัวเซตเกมรับทันอ่านเกมทันอ่านเกมออกโค้ชก่อนที่โค้ชอีกฝ่ายจะแก้เกมทัน มันขนาดนี้เลย ผมบอกได้เลยนะครับว่า ผมนั่งดูบอลไทยเจอทีมระดับเอเชียผมดูแค่แบบเมื่อนักบอลไทยได้บอลอ่ะผมจับเลย 5-10 จังหวะพาบอลเข้ากรอบเขตโทษอีกฝ่ายได้ไหมถ้าไม่ได้เรียบร้อยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายแพ้เกมรับนู่นนี่นั่นโอเคเราจะต่อบอลเหมือนเราได้เปรียบนะไม่ใช่ครับ เขามันเป็นแท็กติกของเขา เขาล่อให้เราออกมา เราเติมสูงเปิดแดนหลังวางเขาวางยาวจบเลยเรา โดนเบียดกองหลังหลุดเดี่ยวอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเจอหลายครั้งใช่ไหม และอย่างที่สามนะครับคือ การยิงไกล เราไปเจอทีมที่เกมรับเหนียวเจออีกฝ่ายที่แบบตัวใหญ่นู่นนี่นั่นบางทีเราเจาะไม่เข้านะครับ เราเข้าทำนิดหน่อยบางทีไม่เข้าทำไม่ถึงกรอบเขตโทษต้องยิงได้แล้วนะครับ ยิงไกลต้องเข้า ทุกวันนี้ทีมชาติไทยเล่นแค่5คนในสนามนะครับ เล่นแค่5คนในสนามรวมผู้รักษาประตูด้วยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะทุกครั้งที่เราบุกลองสังเกตสิ เราส่งบอลให้ปีกซ้ายหรือปีกขวาปีกเป็นไงล่ะกล้าเอาผ่านกระชากผ่านลุยไหมล่ะ หรือส่งบอลให้กองหน้านะครับกองหน้าเป็นไง จะได้บอลจะพลิกบอลได้ได้บอลปุ๊บโดนเบียดแย่งกระแทก <laughs> คือนอกจากต่อให้เราได้ฟาวล์แต่ว่า มันสร้างสรรค์โอกาสที่จะทำเกมรุกในพื้นที่สำคัญอีกฝ่ายไม่ได้อะ พื้นที่เรามีแค่กองกลาง ที่ไปมากลางสนามกับ กองหลังและผู้รักษาประตูนะครับรวมกันแล้ว 5-6 คนนี่แหละ เราเล่นแค่นี้เราเสียเปรียบแค่ไหนล่ะที่เหลือเป็นไงล่ะ ได้บอลไม่ได้ส่งให้กลางส่งคืนนอกป่ะ เรารู้เรื่องเลยว่า ตำแหน่งไหนจะได้บอล มากกว่า กองหลังกับผู้รักษาประตูใช่ไหม มันก็บอกเลยใช่ไหมว่า เราเจาะอีกฝ่ายไม่ได้อะ เราไม่มีลูกเล่น ไม่มีแท็กติกที่ดีพอที่จะเอาชนะอีกฝ่าย แล้วบอลไทยเราแบบ มีความสามารถมากพอหรือเปล่านึกไหม ดังนั้นนะครับการที่เราจะไปบอลโลกเมื่อไหร่เราจะไปบอลโลกอ่ะเนี่ยทุกคนจับตาดูเลย ทัวร์นาเมนต์อื่นไม่ต้องสนใจนะครับ เราเจอทีมในระดับเอเชียเมื่อไหร่นั่นแหละ เราถึงจะวัดได้ เราถึงจะวัดได้นะครับแบบมันไม่แล้วมันไม่ใช่การที่แบบ <laughs> มันไม่ใช่การที่แบบรายการเล็กๆนะครับเป็นรายการใหญ่ๆไง รายการใหญ่ๆนะไม่ใช่บอลถ้วยเล็กๆเช่นอะไร เอเชียนคัพ ผมต่อให้รุ่นเล็กเลยก็ได้ เอเชียนคัพ บอลโลกรุ่นเล็ก U17 อะไรเนี่ย U23 อย่างเงี้ยนอกไหม ต่อให้รุ่นเล็กเลย เราชนะได้หรือเปล่าแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่แบบอยากรู้ว่าบอลไทยไปบอลโลกเมื่อไหร่ติดตามแค่นี้พอ ตอนที่เราเจอทีมระดับเอเชีย เราถึงจะบอกได้นะว่าไปเมื่อไหร่ แล้วทุกคนก็จะเห็นภาพซ้ำภาพเดิมๆเพราะว่าระบบที่เราเป็นอยู่ที่เจออยู่มันยังไม่ค่อยไปไหนอ่ะอย่าลืมนะว่าเราลีกเราพัฒนาขึ้นดีขึ้นแต่เพื่อนบ้านเราก็พัฒนาขึ้นด้วย ทีมในเอเชียก็พัฒนาขึ้นก้าวล้ำขึ้นอีกนึกออกป่ะ มันก็เหมือนกับว่าเราเหมือนแบบอ้อเก่งขึ้น ดีขึ้นนะ เป็นไงล่ะเจอก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็เขาไม่ยอมหยุดพัฒนาไง แล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะเห็นอะไรมากขึ้นจากเรื่องราวแบบนี้ ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่างเลยนะครับ